สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนกรกฎาคม เป็นของคนที่เกิดวันเสาร์ ทีนี้การดูไพ่ นี่ก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่ ไพ่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมหาร4หลักที่8 4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าในเดือนนี้ในกรกฎาคมเนี่ยไพ่เนี่ยเขาจะมีบอกอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราก็เลือกไพ่มาว่า12 ใบ 12 ใบนี่มี 12 ตำแหน่งเลยนะคะ เดี๋ยวมาเลือกกัน ทีนี้เราก็ได้ไพ่ครบละ 12 ใบ แล้วก็มาเรียงตามหน้าไพ่กันนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่า ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยตัวตนคุณเป็น เรื่องอะไรนะคะ ใบแรกตัวตนคุณคือเป็นดาวเสาร์กับดาวพระราหูก็มองตรงจุดว่า ในการ บริหารจัดการ ในเดือนนี้ คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อย อดทน แล้วก็ ใช้ความเป็นคนช่างสังเกต ของพระราหูนะคะ ความคล่องแคล่ว ความว่องไวที่จะฉกฉวยโอกาส จะทำให้คุณ บริหารการจัดการในเดือนนี้ ได้ประสบความสำเร็จ รวมถึงบางคนเนี่ย คุณอาจจะเจอเพื่อนคุณเนี่ยมาชักชวนไปทำอะไรให้เกิด ประโยชน์ เกิดรับผลของคุณเองก็ได้ แม้กระทั่ง ถ้า ทางโหราศาสตร์เนี่ย ดาวเสาร์กับพระราหูเนี่ยก็เป็นคู่มิตรใหญ่ ก็จะมีเรื่องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณเองในเดือนกรกฎาคมสำหรับ คนที่เกิดวันเสาร์นะ แต่ก็จะเกิดเรื่องอะไรเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็ไปดูแล้วกัน ว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ทีนี้เรื่องการเงินกันบ้าง การเงินคุณเป็นพระราหูก็มองว่าการเงินคุณเนี่ย ก็อาจจะได้มาจาก ชาวต่างชาติ การเสี่ยงโชค อันนี้คือถ้า ก็อาจจะมีแค่บางคนน่ะที่จะได้จากการเสี่ยงโชค บางคนอาจจะได้จาก คนอื่น ให้เงินก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยอาจจะได้เงินจาก ผู้มีอิทธิพล นักการเมือง ผู้นำท้องถิ่นต่างๆ หรือคน ทำ ค้าขายกลางคืนก็ได้ แม้กระทั่งคนที่ทำออนไลน์เนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะก็ได้ แต่ทุกคนเองก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่าย ที่มันจะไปหมดกับสิ่งลุ่มหลงมัวเมา ก็คืออะไรอ่ะ บางคนเรื่องของเกมออนไลน์ การพนัน อันนี้คือ ถ้า ไม่ยุ่งอ่ะดีที่สุด บางคนอาจจะไปหมดกับเรื่องของ เหล้า บุหรี่ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ หรือการซื้อของออนไลน์เองเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนบางคนช็อปเก่งเนาะ อันนี้ก็ให้ดูการเงินแล้วกัน ก็ได้ว่าการเงินน่ะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ปัจจุบันคุณมีเงินเก็บเนี่ย คุณก็มาถูกทางแล้ว แต่สำหรับบางคนที่ปัจจุบันไม่มีเงินเก็บเนี่ย คุณต้องกลับไปดูการวิธีการใช้เงินของคุณนะ ว่าใช้เงินแบบไหน หาสาเหตุเจอทำไมเราไม่มีเงินเก็บ แล้วตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ว่าต่อไปเนี้ยเราต้องมีเงินเก็บ จะเก็บมากเก็บน้อยเนี่ย ก็ให้เก็บเถอะค่ะ เพราะว่าเงินเก็บอาจจะเป็นประโยชน์กับตัวเองในภายภาคหน้า เรื่องอะไร ในเรื่องของ ถ้าคุณเกษียณเนี่ย คุณมีเงินเก็บ คุณก็ไม่เดือดร้อน ถ้าคุณไม่มีลูกหลานญาติพี่น้องดูแลใช่ไหมคะ แต่ในกรณีที่คุณไม่มีเงินเก็บ แล้วคุณไม่มีลูกหลาน ไม่มีญาติพี่น้องดูแลเนี่ย ถึงเวลาคุณเกษียณก็ต้องออกไปทำงานอีก เพื่อจะได้เงินมาเลี้ยงตัวเอง ถึงเวลานั้นน่ะสุขภาพร่างกายเราอ่ะจะแข็งแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆสาวๆหรือเปล่า คือไม่ว่าตอนนี้เราจะอายุเท่าไหร่น่ะ เก็บเงินไว้ก่อน ให้มันพอเราเก็บ เริ่มเก็บเนี่ย มันก็เงินเราจะค่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปทีละนิดทีละนิดเองค่ะ หรืออย่างหนึ่ง ถ้าเราคิดว่าเราอายุเยอะแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเก็บเงินก้อนใหญ่ได้ เราลองไปเรียนอะไรที่มันเป็น เขาเรียกว่า รายได้พิเศษ เพิ่มความรู้ตัวเองเพื่อจะได้ แบบทำงานอยู่กับบ้านได้ ไม่ต้องออกไปข้างนอกค่ะ ลองไปดูนะคะ และส่วนคนที่รายจ่ายมากกว่ารายรับ คุณก็ทำ บัญชีดู แล้วก็ดูในบัญชีรายจ่ายคุณนะว่ามีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเกิดขึ้นบ้าง เช่น ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ เหล้าบุหรี่ ซื้อของฟุ่มเฟือยทั้งหลายที่แต่ละคนซื้อกันน่ะ ซื้อลอตเตอรี่ อันนี้เข้าใจว่าทุกคนต้องการถูกลอตเตอรี่ แต่ถ้าเป็นพื้นชะตาเดิมเนี่ย ถ้าเราไปดูแบบวางลัคนาวันปีเกิดแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าในพื้นชะตาเดิมเนี่ยไม่มีโชคจากการเสี่ยงโชคเนี่ย ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ถูกนะ นอกจากเวลาดาวจรอยู่เรือนราพะเนี่ย คุณมีเกณฑ์ ได้โชคจากการเสี่ยงโชคก็จริง แต่ก็ไม่ได้ซะทุกคน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของมีคนให้เงินสด บางคนให้เป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ อันนี้คือก็ต้องดูว่า เป็นเรื่องอะไร แต่มองว่าจุดประสงค์คืออยากให้ทุกคนมีเงินเก็บอะค่ะ อันนี้ก็ต้องไปบริหารจัดการกันเองนะ ว่าเราจะตัดรายจ่ายไหนที่มันไม่จำเป็นจริงๆ ให้ไปเป็นเงินเก็บได้ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งสหชามั่ง ตำแหน่งสหชาคืออะไรอะ เพื่อน คนรอบตัว การเดินทางก็ได้ การสื่อสารออนไลน์เงี้ย ทีเนี้ย เป็นดาวพุธกับดาวเกต แสดงว่าคุณจะมีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับชาวต่างชาติ บริษัทชาวต่างชาติก็ได้ หรือ จะมีการ ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆ แต่ทีเนี้ย การเซ็นสัญญาต่างๆให้ระวังไว้นิดนึงว่า เห็นไหมคะว่าเป็นสายฟ้าทะลุเอกสารเนี่ย ตัวสารเนี่ย อันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆว่าสัญญาที่คุณจะเซ็นน่ะ เราจะเสียเปรียบเขาไหม ให้ดูให้อ่านรายละเอียด ให้ดีๆ ไม่ว่าจะทำสัญญาเรื่องอะไรก็ตามนะ คิดว่าเนี่ยให้ดูกันดีๆ รวมถึงการที่ เราไปคอมเมนต์ใคร หรือใครเข้ามาคอมเมนต์เรา บนสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามันมีปัญหาสมมุติว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนักก็มองว่า บางคนน่ะก็เป็นดาวพุธกับดาวเกตวิธีแก้คือ เราควรจะมีการ พูดจากันดีๆ แล้วก็พูดจากันให้สุภาพและอย่างหนึ่ง คำว่าขอโทษกับขอบคุณเนี่ย ฝึกให้ชินปากเพราะคำสองคำนี้นะคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้สถานการณ์ที่เราเจอ จะคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะคะอันนี้ก็ลองดูนะหรือบางคนนะอาจจะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองก็ได้ ให้ ปัญหาที่เราเจอเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดีแก้ไขได้นะคะอันนี้ให้ดูหุ่นแต่ละคนเลยนะ ทีนี้ก็ดูที่ <coughs> ขอโทษค่ะที่ตำแหน่งพันธุมั่งตำแหน่งพันธุคือ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคนในครอบครัวของคุณนะคะ รวมถึงบ้านรถที่ดินเนี่ย ก็มองว่า บางคนนะ อาจจะได้ญาติพี่น้องคุณอาจจะมีการติดต่อเกี่ยวกับเรื่อง ชาวต่างชาติ แล้วก็ในเรื่อง ชาวต่างชาติผู้มีอิทธิพล ผู้นำท้องถิ่นต่างๆ แม้กระทั่ง อาจจะมีการได้เดินทางไปต่างถิ่น ต่างแดนก็ได้ หรือจะมีการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันในครอบครัวนะคะ และบางคนเนี่ย อาจจะมีการซื้อขายบ้านที่ดิน กับชาวต่างชาติเองนะคะ หรือผู้ มีอิทธิพล ผู้นำท้องถิ่นนักการเมือง แต่อย่างเงี้ยให้ระวังอย่างหนึ่ง ให้ระวังพวกคนที่ ติด ยาเสพติดเนี่ย จะมาวุ่นวายกับ คนในครอบครัวเราเองก็ได้นะ คืออย่างเช่น ที่เวลาตัวอย่างเห็นไหม ในข่าวที่บางคนเห็นไหม เขาเรียกว่าหลอนมากอาละวาดบ้านนู้นทีบ้านนี้ที อันนี้คือให้ระวังไว้หน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ดูดีๆกัน ทีนี้คือตำแหน่งปุตตะกันบ้าง ปุตตะ เป็นดาวเสาร์มองว่าบุตรบริวารคุณอาจจะความค่อนข้างดื้อ แล้วคุณอาจต้องเหนื่อย กับเขา ก็ต้องอดทนกับเขาอ่ะ จะทำให้สิ่งต่างๆตรงนั้นน่ะคุณจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ หรือบางทีเราพูดอะไรเขาไม่ค่อยเชื่อเนี่ย อันนี้ก็คือก็ต้องดูว่า มีใครบ้างที่สามารถคุยกับเขาได้ ก็ให้คนนั้นมาคุย คิดว่าสถานการณ์ตรงนั้นน่ะจะผ่านพ้นไปได้ดีได้นะคะ หรือแม้กระทั่ง ถ้าคุณทำโปรเจกต์อะไรเนี่ย คุณเองก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อย อาจจะเหนื่อยในการทำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ย เราก็ พักหน่อย แล้วก็ลุกขึ้นมาทำใหม่ แต่ก็ต้องใช้ความอดทนนะ กว่าโปรเจกต์เราจะเสร็จบางทีเราอาจจะตั้ง ระยะเวลาไว้สมมติว่าสักเดือนนึงคิดว่าโปรเจกต์นี้เสร็จบางทีมันอาจจะช้าเอาจะไปเป็นเดือนครึ่ง2เดือนก็ได้นะคะ อันนี้ดูของแต่ละคนนะ ทีนี้อยู่ที่ดาวพฤหัสบดีกันบ้าง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนอริ อรินะก็ให้มองไว้สองมุมก่อน มุมบวกกับมุมลบ มุมบวกก็คือว่าเวลาคุณเริ่มบุกเบิกทำสิ่งต่างๆเนี่ย ให้ใช้ความรู้ความสามารถของคุณสติปัญญาของคุณเนี่ย ความสุขุมความรอบคอบ และตัวบทกฎหมาย สิ่งต่างๆที่คุณทำจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้ามองในมุมลบปุ๊บหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นรวมถึงโรคภัยด้วย คือเกิดจากใคร เกิดจากคนอื่นมากระทบตัวคุณเอง อาจจะเป็นอะไรในเรื่องของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนก็ได้ หรือคนที่คุณ connection ก็ได้ แล้วก็เป็นอาจเป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายก็ได้นะคะ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะ แต่คิดว่า อันเนี้ย ถ้ามีปัญหาก็อย่าลืม คือคนเรียกว่าดาวพฤหัสบดีเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้ว สามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะคะ ทีนี้เรามาดูที่ดาว เดือนปัตตานีบ้าง ปัตตานีคือเป็นดาวเสาร์กับมฤตยูก็มองว่า คนที่ มีคู่ คนมีแฟน คนคุยกัน ให้ระวังเรื่องของความหึงหวง ความที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ ใจร้อน และเป็นคนดุ พระเสาร์นะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของปัญหาเก่าๆที่คุณคิดว่ามันจบแล้วเนี่ย มันอาจจะกลับมาเกิดขึ้นได้ น้าก็เลยบอกว่า ถ้ามีปัญหานะ สำหรับคนที่มีปัญหาเนี่ย ค่อยๆคิด หาวิธีแก้ไข เพราะมีมฤตยูตรงนั้นนะก็อาจจะเป็นการ ก็เรียกว่า คิดใช้ความคิด ครีเอท หรือว่า หาวิธีหนทางแก้ไขตรงปัญหานั้น แต่ทุกอย่างอ่ะ จะต้องใช้ระยะเวลาทั้งนั้นแหละค่ะ อดทนหน่อย ปัญหาต่างๆก็คลี่คลายไปทางที่ดีได้นะ ส่วนคนโสดก็จะเจอคนที่มีลักษณะ ขี้หึง ดุ ใจร้อน หรือก็จะเป็นคนที่หัวทันสมัย พูดไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของ เรียกว่า บางคนนะบางคนอาจจะไม่เชื่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับเร้นลับก็ได้ แต่บางคนน่ะถ้าเชื่อก็คือเชื่อไปเลยนะ มันก็จะมีแบ่งเป็นแล้วแต่กรณี ส่วนคนที่หา คู่ผ่านแอปก็ต้องระวังดูให้ดีๆนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ มันก็มีทั้งจริงทั้งไม่จริง แล้วใครที่ความรักผิดหวังมาตลอด หรือคนที่ไม่มีใครเข้ามาคุยเนี่ยนะ ลองไปดูดวงดูว่าเรามี เรื่องดวงความรักดีไหม ถ้าดีก็มีไป ถ้าไม่ดีไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินการเลี้ยงดูพ่อแม่นะคิดว่าตรงเนี้ย คุณจะมีเวลาไปพัฒนาหน้าที่การงานคุณให้เจริญเติบโต หาเงินทองได้เยอะก็ไม่ต้องไปให้ใครเขา เพราะส่วนใหญ่สายเปย์จะผิดหวังว่าสมหวังนะคะ แล้วคนที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย ลองถามตัวเอง ดูว่า เราอะพร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยากันได้หรือยัง แล้วก็ดูเรื่องครอบครัวคุณ ครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะศาสนาก็มีข้อจำกัด นิสัยไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันหรือเปล่า อันนี้คือให้ดูแต่คนนะคะ อ่านในที่ตำแหน่งมรณะมั่ง ตำแหน่งมรณะเนี่ย ก็ให้มองสองมุมก่อน เป็นมุมบวกกับมุมลบ มุมบวกก็หมายถึงมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง แต่ การเปลี่ยนแปลงการเดินทางครั้งนี้อาจทำให้คุณโชคลาภเกิดขึ้นก็ได้ เกิดอย่างไร เพราะว่ามรณะก็มองว่าจากคนอื่น ถ้ายกตัวอย่างสมมติ เจ้านาย สั่งคุณ ให้เดินทางไปดูงานที่ต่างจังหวัด แล้วคุณก็ได้ค่าเรียกว่าได้ค่าโอเพิ่มขึ้น อย่างเงี้ยก็ถือว่าการเดินทางให้รับผลใช่ไหม ให้พิเศษอะไรเงี้ย คือก็ต้องดูของแต่ละคนนะว่าจะถูกสั่งไปไหนยังไงอะไรก็ดูแต่คน แต่ถ้ามองในมุมลบหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น เกิดจากคนอื่นก็เกิดจากคนอื่นนั่นแหละมากระทบตัวคุณเช่นอะไรล่ะ อย่าง สมมุติ อย่างที่เราเห็นตามข่าวมะ ที่เวลาใครเขา เฟี้ยงหินยิงปืนแล้วมันมาตกที่บ้านเราเนี่ยลักษณะเงี้ยและอาจจะทำให้เราเจ็บตัวอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังเพราะน้ำรู้ว่า แต่ละคน จะเจอในรูปแบบไหนในมุมลบหรือมุมบวกเพราะว่าอย่าลืมนะเราต้องดูที่บริบทการใช้ชีวิตของแต่ละคนด้วย นะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งสุภาพบ้าง ตำแหน่งสุภาพคือเป็นดาวอาทิตย์กับดาวพุธคิดว่า สุภาพคือ คุณพ่อคุณเองหรือเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ชายนะคะ อาจจะมีการคิดกันร่วมกันวางแผน วางว่า จะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็ได้ หรือจะมีการเดินทางไปกับเจ้านายเพื่อไปติดต่อ การเซ็นสัญญาในที่ต่างๆก็ได้นะคะคืออันนี้คือต้องดูแต่ละคนนะว่ามันเป็นในเรื่องอะไรแต่มองว่าในตำแหน่งสุภาพครูคุณเนี่ยคือมีการคุยกันมีการปรึกษาหารือวางแผนซึ่งกันและกันนะคะ รวมถึงการเดินทางเองในเรื่องเอกสารก็ ไม่มีขัดติดขัดอะไรนะไม่มีติดขัด ก็คล่องตัวดี ทีนี้ดูที่ตำแหน่งการงานบ้างตำแหน่งการงานครูเป็นดาวอาทิตย์กับดาวเกต การงานก็มองว่าการงานของคุณเนี่ยอาจจะต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานภาครัฐ วัด วัง หรือเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ให้ตั้งลงว่าเห็นไหมคะ มีสายฟ้าผ่ามาที่พระอาทิตย์ก็ต้องลงเรื่องความเครียดในการทำงาน ความเครียดความวิตกในเรื่องของการทำงานนี่เองแต่ทีนี้ว่า ถ้ามีความเครียดเกิดขึ้นจริงๆก็ลองหาอะไรที่ทำให้เราสบายใจขึ้นฟังเพลง หรือทำอะไรก็ได้ที่ให้สมองเราคลายเครียดนะอันนี้คือของแต่ละคนนะต้องไปปรับเปลี่ยนกันนะคะ ทีนี้เรื่องของการงานนะก็มองว่าอาจจะมีบางคนเนี่ยอยากจะลาออกจากงานงานเยอะหรืออะไรเงี้ยอยากเป็นเจ้าของธุรกิจทีนี้นะก็มองว่าไปนั่งดูดวงก่อน ไปดูว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองบ้างไหมถ้ามีเนี่ย ก็ทำได้และดูในเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวารแต่ถ้าไม่มีเนี่ยนำเงินที่มีอยู่ไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมหรือออมทองก็ได้แต่ทุกการลงทุนคุณก็ต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดีๆไม่แนะนำให้ออกเงินกู้ส่วนใครที่จะ ลาออกมาต่อยอดธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ คุณก็ต้องศึกษาธุรกิจคุณพ่อคุณแม่ให้ดี ให้รู้ซึ่งว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง ยังไงวิธีแก้ไขยังไงก็ว่ากันไปนะ ถ้าทุกคุณต่อยอดสำเร็จธุรกิจแบบนี้เจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะคะ ส่วนใครที่ทำแล้วธุรกิจมีปัญหาให้กลับมามองที่ปัญหาคุณว่าเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราหรือเปล่า เช่น ความขยันความเอาใจใส่ในธุรกิจเราน้อยลงไปไหม ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรืองคุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหน หุ้นส่วน บริวารแต่ละแผนก มีการยักยอกภายในเกิดขึ้นไหม ตัวผลิตภัณฑ์ ส่วนที่ผ่านมาคือโควิด อันนี้ก็คือ ก็ไม่ใครคิดว่า จะมีผลกระทบใช่ไหมคะ ส่วนปัจจัยภายในเป็นสิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้คืออะไรบ้างล่ะ ตัวบุคคล ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด ระบบวิธีการทำงานต่างๆ หรือคุณจะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยใช้ก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายอย่างเนาะ เพราะอะไรอะ ในเรื่องของสื่อออนไลน์เองเดี๋ยวนี้ก็มาโดดเด่น เพราะว่า ถ้าตามที่เขาบอกอะ ฮวงจุ้ยยุค9สื่อออนไลน์ อะไรต่างๆที่มาทางอากาศ มันจะอยู่ไปนานถึง 20 ปี ก็ถ้ามาอะไรที่เราสามารถใช้กับสื่อ การงานสามารถใช้กับสื่อได้ แล้วก็ลองใช้ดูนะคะ อันนี้ก็ให้ดูของแต่ละคนเลยนะ ทีนี้ที่ตำแหน่งราพะบ้าง ตำแหน่งราพะของคุณคือ เป็นดาวจันทร์กับดาวมฤตยู คุณอาจจะได้จาก ผู้หญิงก็ได้ รับผลนะ หรือ มฤตยูเนี่ย ได้จากบางทีได้แบบมาแบบปุบปับฉับพลัน ได้ทีแบบโดยที่เราไม่รู้สาเหตุ จู่ๆเราก็ได้มา อาจจะเป็นในเรื่องของอะไรอย่างเช่น ถ้าคุณนะยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณเป็นคนสายบุญเลยนะ มฤตยูอันเนี้ย สามารถเรียก สร้างสิ่งที่ไม่คาดคิดให้คุณได้ คุณไม่ได้คิดว่าคุณจะได้ สมมติคุณซื้ออะไรไม่เคยถูกเลย มางวดนี้คุณซื้อผลปรากฏถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องดูบริบทของแต่ละคนด้วยว่าเป็นแบบไหน แต่เพียงนี้คือยกตัวอย่างให้ฟัง เพราะมฤตยูน่ะคือเป็นสิ่งที่มันไม่คาดคิด หรือจะเป็นในเรื่องของอะไรอีกหลายอย่างเลย แม้กระทั่งใครที่สนใจเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับเนี่ย ก็สามารถ ทำให้เกิด ลาภผลให้กับคุณได้ หรือบางคนน่ะสิ่งลี้ลับนี่น่ะ สามารถให้โชคให้ลาภคุณได้ เช่น อย่างบางคนน่ะอยู่ดีๆฝันไปไหนแปลกๆ แล้วฝันแบบเห็นเลขบ้าง หรือมีคนมาบอกบ้าง มีคนมากระซิบข้างหูบ้าง อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวละ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ อันนี้ก็ดูของแต่ละคนนะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งวินาศกันบ้างเห็นไหม ตำแหน่งวินาศก็ให้มองสองมุมก่อน มุมบวกก็คือเป็นสิ่งที่สามารถจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้คืออะไร คนใกล้ตัวเพื่อนบ้านเพื่อนที่ทำงาน connection ต่างๆที่เขาเรียกคนใกล้ตัวที่เรารู้จักอะ แต่ตรงนี้เป็นดาวเกตก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยเหลือคุณ เหมือนกับช่วยคุณยังไงเวลาคุณไปขอพรอาจจะขอสำเร็จก็ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้ามองในมุมลบปุ๊บเนี่ยสิ่งต่างๆที่น้ากล่าวถึงเมื่อกี้เนี้ย จะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคต่อคุณเองรวมถึงโรคภัยด้วย ก็ต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนนะ ทีนี้ถ้าในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง สะโพกต้นขาเท้า คอหลอดลม โรคภายในที่และโรคที่เกี่ยวกับเราอยู่เองความวิตกกังวลความเครียดต่างๆหรือสายตาความดัน เบาหวานหัวใจอันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะทีนี้ทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีหรือใช่ไหม ให้ลองสังเกตเรื่องไขมันกับน้ำตาลว่าสูงไหมถ้าสูงก็ถึงเวลาออกกำลังกายละ จะออกแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบทุกคนถนัดแต่นะแนะนำว่าเป็นการเดินวันละ5กิโลสัก6เดือนทดลองดูนะ ถ้า ไขมันน้ำตาลลดลงเนี่ยก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เพราะเราเข้าสังคมผู้สูงอายุแล้ว ก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรงไปไหนจะคล่องตัวส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ออกกำลังกายเหมือนกันร่างกายจะแข็งแรงนะคะทีนี้ก็เตือนเรื่องการไปดูหมอดูนะอันนี้เป็นประสบการณ์ของน้าเองเลย20 ปีที่แล้ว ดูหมอไม่เป็น ก็ไปดูหมอปกติแบบคนทั่วไปล่ะชอบเช็คดวง เขาก็ทักว่าคุณมีเคราะห์ก็ต้องสะเดาะเคราะห์นะต้องตัดเล็บตัดผมเงินอีก 3,000 ซึ่งตอนนั้นน่ะ เราก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องการสะเดาะเคราะห์แบบนี้เราก็ใช้ตามหลักศาสนาพุทธของเราคือไปทำบุญ แล้วก็ถวายสังฆทานสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมอะไรนั่งสมาธิเราเนี่ยก็ทำมาตลอดแหละจนแบบ ก็มีช่วงหนึ่งของชีวิตที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ผลว่า เราก็รอดมาได้จากปัญหาตรงนั้นมีคนมาช่วยเหลือทีนี้ก็เลยคิดว่ามันเป็นผลบุญที่เราทำตรงนี้แหละ ที่ทำให้เรารอดพ้นจากปัญหาตรงนั้นมาอันนี้ก็บอกก่อนว่ามันเป็น ความเชื่อส่วนตัวนะ แต่ที่นี่เตือนว่าถ้าไปดูหมอกันแล้วแล้วถูกทักแบบนี้ให้ไปทำบุญกันให้สบายใจ กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ไปขอพรท่านล้างเท้าท่านนำน้ำล้างเท้านำอาบ หรือคุณจะไปเอาผ้าถุงแม่คุณน่ะมาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าก็ได้ ใช้ผ้าถุงพกไว้กระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกันอันนี้มันเป็นความเชื่อของคนโบราณแต่น้าคิดว่าทดลองทำดูก็ ไม่เสียหายเราไม่เสียเงิน และสิ่งที่ใกล้ตัวคุณคือการสวดมนต์การนั่งสมาธิอันนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ น้าก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิละกันเพราะว่าหลักสูตรที่นักศึกษามาเนี่ยมีการ เดินจงกรม แล้วก็นั่งสมาธิบริกรรมคำว่าพุทโธ จะไว้ไหนก็มีที่เลือกคือ หน้าผาก หัวใจ ท้อง เราชอบเอาไว้ส่วนไหนเราก็ไว้ที่ส่วนนั้น คุณก็ทำกันไว้วันละเล็กวันละน้อย เหมือนการหยอดกระปุกออมสินน่ะ วันหนึ่งกระปุกออมสินใบนี้เต็ม หรือไม่ทันเต็มอ่ะ ทุกคนน่ะต้องมีของเก่ากันอยู่แล้ว กระปุกออมสินนี้จะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหา แต่ จะช่วยเหลือได้อย่างไร คนปฏิบัติจะรู้ แล้วใครที่เป็นโรคนอนไม่หลับ โรคเครียดต่างๆ ก็หลักการเดียวกัน เวลานอนก็พุทโธไปเรื่อยๆ โรคต่างๆเหล่านี้จะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้ แล้วทีนี้นะก็ขอพูดถึงเรื่องของกรรมนะคะ กรรมเนี่ยมี2ประเภทนะ กรรมดี กรรมไม่ดี กรรมคือการกระทำ กรรมของเราก็คือการกระทำของเรานี่แหละ ไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้ นอกจากตัวเราเอง โดยวิธีไหน ตามหลักศาสนาของแต่ละคนนั่นแหละ ที่นับถือ แล้วก็หลักคำสอนพระเจ้า ศีลห้า การสวดมนต์การนั่งสมาธิเนี่ย จะทำให้สิ่งต่างๆที่คุณเจอน่ะเบาบางลงไป แล้วจะเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเอง แต่ทุกคนน่ะจะเชื่อจากปากนะก็ไม่ได้ ทุกคนต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย คือการทดลอง อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ สุดท้ายเนี่ยนะก็หวังว่าชีวิตคือการเดินทางนะ ถนนของทุกคนไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนนะ คิดว่าคุณสามารถตัวรอดกันได้ และปัญหาต่างๆที่ทุกคนเจอเนี่ยเป็นแบบทดสอบนะคะ ถ้าคุณผ่านกันไปได้ จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้คุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ในคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงก่อสร้างบ้าง เสียงน้องหมาบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ